คนที่เคยออกมาดา่ากูหน้านั้นวิพาวิจารกูสอนผิดอย่างนั้นกูสอนผิดอย่างนี้ไหนอะเวลาพราทํทาชั่วกูไม่ออกมาด่าเลยกูไม่ออกมาพูดเลยไม่เห็นออกมาแสดงความเห็นเลยแต่กับเรื่องกูนี่แสดงความเห็นจังทีนี้ลูกซิบปากกันเลยนะหายหัวกระบายกันไปหมดถ้ามึงทำจริงนะปาน่านนี้มึงต้องจัดการคณะส่งแล้ว กูเห็นเงียบกิบเลยมึงไม่เห็นจัดการเลยคณะสงฆ์นนะไม่เห็นตำหนิเลยการบริหารจัดการคณะสงฆ์บริหารยังไงปล่อยพระดทำผิดกูมไม่เห็นมึงด่าเจ้าวาเลยคณะปกครองสงฆ์นะกูไม่เห็นเข้าไปตำหนิเลยดูแลกันยังไงศาสนาจะที่ผายก็หมดแล้วเป็นข่าวดังต่อประเทศกูเห็นหายหัวกบาลเงียบกิบกันหมดแต่เวลากูออกมาสอนธรรมะจะโลข้าศาสนาให้จเจริญรุ่งเรืองด่ากูสาเสียเทเสียใส่ร้าย,ายป้ายสีกูจะเป็นจะตายขัดขวางกูทุกรูปแบบทุก,ท,ก,ท,ก,ท,กทาง แต่ที่เวลาเนี่ยพระโดยตรงเลยทำลายศาสนาโดยตรงกูเห็นเงียบเป็นเป่าศาสตร์ไม่เห็นออกมาล้องเรียกไหนล่ะกูไม่เห็นไปล้องกองปราบเลยเอาไปล้องกองปราบให้กูดู่อยที่กับกูนี่ยังไปล้อมกองปราบได้ที่กับพระมึงไม่คิดจะไปล้องกองปราบไมหรือไงทำลายศาสนาเอ่ยบริหารจัดการคณะตัวเองไม่ดีเลยปล่อยให้คณะตัวเองละเลยยังไงกูไม่เห็นมึงไปล้องเรียนเจ้าวาดเลยไม่ยอมเปิดเผยบัญชีนะมึงไม่ไปล้องกองปราบบ้างล่ะ ฮะที่เวลากับกูนะ่ะฟ้องจังร้องจังแต่เวลากับพระนะเนี่ยเงียบกิฟเก่งแต่กูกไอชิหายมึงเก่งไม่จริงนี่ว่าคนมีอำนาจหน่อยมึงไม่กล้าพูดรูดซิปากเงียบกิฟคนไม่มีอำนาจอย่างกูด่าสาเสียเทเสียมึงมาไม่น่าจริงนี่ว่าขี้คลาดกูก็นึกว่าจะแน่ กูก็นึกว่าอีพวกนี้จะมีสันดานซื่อตรงต่อธรรมเปล่าเลยซื่อตรงต่อผลประโยชน์ของตนเองซื่อตรงต่อสันดานอันชั่วหยาบของตัเองกูก็นึกว่าแน่ช่วงกูมีกระแสก็ด่ากูสาเสียเทเสียพอเวลากระแสกูตกหายเงียบกันหมดกูก็นึกว่าจะกล้าด่ากูต่อพอเวลากูโด่งดังผลประโยชน์เข้าหากูเยอะก็รีบขัดขวางกันใหญ่เพราะอิจฉาริษยา พอเวลาผลประโยชน์กูความโด่งดังกูเริ่มโหดหายก็หายหัวกบาลก็ไปตามผลประโยชน์เพราะอะไรด่ากูแล้วเริ่มไม่มีใครสนใจแล้วไงพอเวลาด่ากูเริ่มไม่มีใครสนใจก็เลิกหยุดด่าเพราะอะไรด่าแล้วไม่ได้ประโยชน์ด่าแล้วไม่ได้ตังด่าแล้วไม่มีใครให้ความสนใจก่อนหน้านี้ใครด่ากูให้ความคนนีววิ่งก็ไปให้ความสนใจกันทุกวันนี้ด่ากูคนไม่มีความไม่มีใครให้ความสนใจเงียบ ปสากพูปกป้องศาสนาตอแหลสันดานแหมปกป้องศาสนาถ้ามึงปกป้องจริงมึงต้องไม่หยุดมึงอย่าหยุดด่ากูไม่ใช่ด่ากูเฉพาะตอนที่กูดังสันดานที่พาชั่วชัวเนี่ไม่ออกมาพูดกันพูดหรอก ที่จะปกป้องศาสนาสันขวานกูก็นึกว่าจะแน่กูก็นึกว่าจะมีสัจจะกูก็จะนึกว่ามีคุณธรรมที่ได้ได้อ่ะมีแต่เปลือกอะไรไม่มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องกูไม่แตกกูไม่พูด ออกมาเกาะก,กระแสกูชัดๆพอเวลากระแสกูตกหายหัวกระบาลกันหมดกูก็นึกว่าจะอยู่เฝ้าหัำกูไปตลอดจนวันตายเปล่าวเวลากระแสกูตกหายหัวกระบาลกันหมดแล้วเงียบกิบกันเลยเพอเวลากระแสกูมาโ,โหรีบเลยดากูยับพอเวลากระแสกูหายหายกันหมด ทีเวลากับพระนี่เงียบลูดสิป,ปากกระเทียทำไมหาแดกกับพระอยู่ลละกูกล้าดา่าเพราะกูไม่ได้หาแดกกับพระถ้ากูหาแดกกับพระกูจะไม่กล้าแสดงว่าอีพวกนั้นหาแดกกับพระเลยไม่กล้าทําไมมึงกลัวนิมนพระมาปลุกเสกของขัง,งให้มึงแล้วเขาจะไม่มาหรือไงมึงไม่ต้องกลัวหรอกเขามาถ้ามึงมีเงินใส่ซองหนาหนาายัางไงเขาก็มา มึงไม่ต้องกลัวหรอกพราะประเภทนี้มีเยอะใส่ซองหลักหมื่นหลักแสนเข้ามาแนะ่บาทสองบาทร้อยสองร้อยกระจอกงอกง่อยเขาไม่มาหรอกจ้ามึงใส่ซองหลักหมื่นหลักแสนยังไงก็มาไม่ต้องกลัวแหมกูก็ว่าทำไมไม่กล้าด่าอ๋อเดี๋ยวเวลาปลุกเสกของรุ่นนั้นรุ่นนี้จะไม่กล้านิมนถ้านิมนแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่มากูรู้ทัน